รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ nine intrend รายการสำหรับคนรุ่นใหม่หัวใจ ไอ ที ขนาดแท้เลยค่ะ และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราไปดูเรื่องที่น่าตื่นเต้นกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสเอามากๆ นั่นก็คือเรื่องของมือถือแบบ QWERTY เอ้า หลายคนคงมีคำถามคล้ายๆซีเมื่อก่อนว่าทำไมต้องเรียกว่ามือถือ QWERTY ด้วย QWERTY Keyboard คืออะไรคะ มองไปที่แป้นพิมพ์ของเราค่ะ แป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของ QWERTY Keyboard ก็คือจะมีตัว Q W E R T Y เรามาพูดถึงมือถือ QWERTY Keyboard ซึ่งในประเทศไทยนั้นหลายคนคิดออกเลยว่าน่าจะเป็นมือถือ BlackBerry ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ ไม่ได้มีแค่ BB เพียงอย่างเดียว มีทั้ง Nokia Samsung Sony Ericsson ไปจนถึง แอล จี เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้เรื่องที่กำลังเป็นกระแสเนี่ยนะคะ มือถือ BlackBerry ในประเทศไทยจะโดนแบนจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ไปพบกับท่านนี้เลยค่ะ พันเอกดรนทีสุกลรัตน์ค่ะ ท่านเป็นกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะ ไปถามท่านเลยค่ะ ข่าวว่า BB จะโดนแบนจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงครับ
ไม่จริง ฟันธง
กตช.เองจริงๆเรามีหน้าที่ในการรักษาสิทธิในการดูแลสิทธิของประชาชนในเรื่องของการสื่อสารโทรคมนาคม
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ BB เนี่ยกตช.ก็เป็นคนอนุญาตให้นำเข้า BB เครื่อง BlackBerry มาเองนะครับ
อนุญาตแล้ว
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิทธิในการใช้เครื่องนี้ในการติดต่อสื่อสารเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญของคนไทยทุกคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกตช.
โล่งใจ
เองก็ไม่มีวัตถุประสงค์ใดๆในการที่จะมาแบน BB นะครับ
ค่ะ มีเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศที่เขายกประเด็นขึ้นมาถึงมีประเด็นว่า BB ในประเทศไทยหรือ BlackBerry ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จะโดนแบนกลัวบ้างไหมคะ มีข้อกังวลจากทางภาครัฐบ้างไหมคะว่ามีประเด็นในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าการก่อการร้ายแบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องของการใช้ BB เป็นเรื่องของการสื่อสารระหว่างบุคคลต่อบุคคล
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีประเด็นอะไรไปแตะในเรื่องของความมั่นคงนะครับ
มากกว่านั้น
ก็เป็นการติดต่อสื่อสารกันพื้นฐานตามปกติธรรมดานะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลที่เราก็ควรจะอนุญาตใช่ไหมคะ
ส่วนบุคคลในการที่จะพูดคุยกันใช่ครับ
ถ้าเทียบแล้วอาจจะคล้ายๆกับ forward mail ไหมคะ
ผมว่าคล้ายๆกับการโทรศัพท์หากันมากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหนแม้กระทั่งคนที่กระทำความผิดก็ยังสามารถที่จะโทรศัพท์หากันพูดคุยกันได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ต่างชาติที่เขาเริ่ม Ban อย่างเช่นทาง ยู เอ อี ที่มา Ban BlackBerry กัน
ครับ
เพราะว่ากลัวว่าการก่อการร้ายจะนำมาเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร
ครับ
เพราะว่าระบบเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยเราไม่สามารถจะเช็คได้ว่าง่ายว่าคลังข้อมูลที่เราส่งกันไปเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราเช็ค อันนี้น่ากลัวไหมคะ
อันนี้จริงๆแล้วเป็นพื้นฐานที่แตกต่างกันของประเทศแต่ละประเทศนะครับจริงๆประเทศที่เริ่มที่จะกังวลใจกับ
แต่ละประเทศใช่ไหมคะ
BB ก็คือประเทศทางฝั่งของอาหรับ จริงๆทางฝั่งของประเทศเหล่านั้นเขาก็ มีเรื่องอื่นที่เขาจำกัดสิทธิ
อ่า
ยิ่งกว่า BB ก็มีนะครับ
ในการเข้าถึงอยู่ ค่ะ
ในขณะที่ประเทศเราเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างที่จะเสรีอยู่นะครับ แล้วก็เราก็ดูแลพื้นฐานของ
ค่ะ
สิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคนตามรัฐธรรมนูญครับ
โอ้โห เห็นไหมล่ะคะ ต้องขอบอกว่าคุณผู้ชมหลายคนตอนนี้คิดเหมือนซี เพราะว่าโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ไม่มีโดนริดรอนเสรีภาพเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางดรนาทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
งานนี้บอกได้คำเดียวค่ะว่าชัดเจนทราบแล้วเปลี่ยนเอาละ BB ประเทศไทยไม่โดนระงับนะคะ ยกเว้นคุณจะก่ออาชญากรรมบางอย่างนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วล่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ nine intrend รายการคนรุ่นใหม่หัวใจ ไอ ที กันแล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกับซีได้ใหม่ สวัสดีค่ะ คิว อาร์ Code เป็นรูปแบบบาร์โค้ดสองมิติแบบใหม่ค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า two dimensional barcode ภายใต้แนวคิดหลักที่ชื่อว่า Code Read Easily for the Reader